จะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วการเจาะหูเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องทั่วไป
มันทำให้เกิดการติดเชื้อชัดเจนเลยก็คือมีหนองออกมา
เวลาจะไปเจาะหูคนก็จะเตือนไว้เลยว่าไปเจาะหูระวังเป็นคีลอยด์นะ
มันก็จะปูดนูนออกมาซึ่งมันจะใหญ่มากคือมารักษายากถึงยากมากๆ
ค่ะ ใครจะไปคิดว่าการที่เราเจาะหูเพียงแค่จุดเดียวอาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่เราคาดไม่ถึงปัญหาที่ว่านี้คืออะไรวันนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะอาจารย์นายแพทย์พสุพรหมนิยมค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะอยากจะทราบค่ะว่าการที่เราเจาะหูทำไมถึงส่งผลต่อสุขภาพได้คะ
จริงๆเราเจาะหูเนี่ยก็คือเพื่อความสวยงามทีนี้ปัญหาก็คือเวลาเจาะหูเนี่ยมันก็มีการบาดเจ็บรอยที่บาดเจ็บเนี่ยก็มีทางเข้าของเชื้อโรคมันทำให้เกิดการติดเชื้อทำให้เกิดการอักเสบรวมไปถึงถ้าเกิดว่าเจาะแล้วบังเอิญเป็นบริเวณที่มีกระดูกอ่อนก็จะเกิดการติดเชื้อของกระดูกอ่อนนะมันก็ลุกลามแล้วทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยผิดรูปได้
ค่ะ อื ม ถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อเราจะมีอาการหรือว่ามีอะไรบ่งบอกว่าเราติดเชื้อค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับก็เจ็บอันที่สองก็คือมันก็จะมีอาการอักเสบก็คือบวมจับดูเนี่ยก็จะอุ่นๆร้อนๆชัดเจนเลยก็คือมีหนองออกมาเนี่ยครับ
คุณหมอคะแล้วการที่เราอักเสบหรือว่าติดเชื้อค่ะเกิดขึ้นได้เฉพาะกับการเจาะหูเท่านั้นหรือเปล่าคะหรือว่าเราเจาะส่วนอื่นของร่างกายเช่นจมูกปากคิ้วหรือว่าสะดือสามารถที่จะอักเสบหรือว่าติดเชื้อได้ไหมถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นได้จะมีอาการแตกต่างกับการเจาะหูไหมคะคุณหมอ
เจาะที่ไหนก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหมดแต่อาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอวัยวะขึ้นอยู่กับตำแหน่ง
ค่ะ
ตำแหน่งที่มีเลือดไปเลี้ยงเยอะเช่นใบหน้าพวกนี้ครับโอกาสติดเชื้อก็จะน้อยหน่อยส่วนตำแหน่งที่อับหรือตำแหน่งที่มีเลือดไปเลี้ยงน้อย
ค่ะ
ความเสี่ยงที่อาการติดเชื้อก็จะสูงขึ้นตามลำดับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือสำหรับถ้าติดเชื้อแล้วอาการจะแตกต่างกันไหมก็เหมือนกันครับก็คือมันก็จะมีอักเสบบวมแดงร้อนอ่า
ค่ะ บวมแดง เห็นหลายคนบอกค่ะว่าเวลาจะไปเจาะหูคนก็จะเตือนไว้เลยว่าไปเจาะหูระวังเป็นคีลอยด์นะ
เรื่องของเรื่องก็คือเจาะหูแล้วมีการอักเสบติดเชื้อมีการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงร่างกายเขาจะมีเป็นภูมิคุ้มกันหรือเป็นการตอบสนองของร่างกายทำให้แผลมันหายมันก็จะปูดนูนออกมาที่เขาเรียกว่าคีลอยด์ก็คือแผลเป็นนูนที่อยู่นอกเหนือตำแหน่งหรือบริเวณที่บาดเจ็บ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะมีอาการบวมแดงหรือว่าเป็นคีลอยด์อยู่อะค่ะคุณหมอมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลแผลยังไงบ้างคะ
แยกเป็นสองอย่างนะครับเพราะว่าคนละแบบกันถ้าเรื่องการติดเชื้อบวมแดงเนี่ยก็คือต้องไปพบแพทย์แหละครับรักษาตามอาการให้ยาฆ่าเชื้อแล้วรอให้รูเนี่ยปิดไปหรือหายไปให้การติดเชื้อจบแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ก็อาจจะมาเจาะได้ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือคีลอยด์อ่ะที่จะมีปัญหาคือมารักษายากถึงยากมากๆส่วนใหญ่คีลอยด์เนี่ยเกิดจากความตึง
ค่ะ ค่ะ
สมมติถ้าเรามีแผลแล้วเราเย็บแล้วมันตึงเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิดคีลอยด์โอกาสเป็นซ้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดิมเจาะหูรูนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ยังใหญ่เท่านิ้วโป้งนะแล้วถ้าแผลเนี่ยมันกลายเป็นคีลอยด์มันก็กลายเป็นจากนิ้วโป้งกลายเป็นฝ่ามือกลายเป็นอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะใหญ่มากเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยอาจจะต้องเป็นผ่าตัดบวกฉายแสงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคีลอยด์ซ้ำอันที่สองก็คือตัดบวกกับฉีดสเตียรอยด์เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำถ้าตามการศึกษาเนี่ยที่ได้ผลค่อนข้างจะดีสุดก็คือผ่าตัดแล้วตามด้วยฉายแสง
ค่ะ โอ้โห ค่ะ คุณหมอคะอย่างนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วการเจาะหูเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องทั่วไปอยากให้คุณหมอคะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าการที่เราจะเจาะหูเราควรที่จะพิจารณาจากปัจจัยอะไรบ้าง
อันแรกก็คือตำแหน่งที่นิยมก็คือติ่งหูบางคนก็จะเจาะเยอะหน่อยก็คือไปตามใบหูเนี่ยเยอะเลยฮะ สี่ห้าจุด
อืม ค่ะ
ตำแหน่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือตำแหน่งที่มีกระดูกอ่อนคือเรากลัวสุดๆเลยก็คือการติดเชื้อของกระดูกอ่อนเพราะรักษายากมาก นะครับแล้วทำให้มีผลความเสี่ยงถึงการเขาเรียกพิการถาวรเขาจะผิดรูปแต่ถ้าเกิดว่าถ้าชอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากได้ตำแหน่งบริเวณใบหูที่มีกระดูกอ่อนอันนี้ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้เป็นข้อห้ามนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะอันที่สองก็คือสถานที่รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะหูควรจะเป็นอุปกรณ์ที่สะอาดปราศจากเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
คือหลักๆก็คือตำแหน่งกับอุปกรณ์หรือสถานที่ที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นสถานที่สะอาดปราศจากเชื้อ
เรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆเลยนะคะใครที่คิดอยากจะเจาะหูนะต้องบอกเลยว่าการเจาะหูเป็นเรื่องของความสวยงามที่ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะคะเพียงแค่เราจะต้องพิจารณาแล้วก็รวมถึงดูแลบาดแผลให้ดีค่ะไม่เช่นนั้นแล้วนะคะจากบาดแผลเล็กๆอาจจะบานปลายในอนาคตได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณหมออาจารย์นายแพทย์พสุพรหมนิยมมากๆเลยนะคะคุณหมอที่วันนี้นะคะมาร่วมให้ความรู้กับเราค่ะและสำหรับ อี พี หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครต้องห้ามพลาดค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการติดจอฬจุฬาค่ะวันนี้นะคะดาวแล้วก็คุณหมอค่ะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ